ก่อนอื่นต้องขอต้อนรับทุกคนกลับสู่ช่อง The New 2025 Best Car in the World วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ที่มาแรงที่สุดแห่งปี 2026 กับชื่อที่ฟังแล้วต้องสะดุดหู Missile Mama 2026 รถคันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนทั้งดีไซน์และสมรรถนะถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่รักความเร็ว ความแรงและความล้ำสมัยแบบเหนือชั้น Missile Mama 2026 มาพร้อมดีไซน์สุดล้ำสมัยโฉบเฉี่ยวไม่เหมือนใครด้วยเส้นสายตัวถังที่ดุดันเหมือนจรวด สมกับชื่อ Missile ที่หมายถึงขีปนาวุธส่วนคำว่า มาม่าก็แสดงถึงความทรงพลังแต่ยังคงความนุ่มนวลในทุกการขับขี่ เรียกได้ว่าเป็นรถที่ผสานระหว่างพลังและความสบายได้อย่างลงตัว ด้านหน้ารถมาพร้อมไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่สามารถปรับระดับความสว่างอัตโนมัติตามสภาพถนน กระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงสปอร์ตพร้อมโลโก้ Missile แบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและแข็งแกร่ง ฝากระโปรงหน้าแบบโค้งต่ำช่วยเพิ่มแรงกดอากาศ ลดแรงต้านทำให้รถยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Missile Mama 2026 ก็ไม่น้อยหน้ามาพร้อมหน้าจอควบคุมแบบสัมผัสขนาด 15 นิ้วที่รวมทุกการควบคุมไว้ในจุดเดียว เบาะหนังแท้ตัดเย็บด้วยมือและระบบไฟ ambient light รอบคันที่เปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ ระบบเสียงรอบทิศทางแบบ 3D สร้างบรรยากาศเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ ด้านขุมพลัง Missile Mama 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบ V6 ขนาด 3.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง 520 แรงม้าอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ใช้เวลาเพียง 3.9 วินาทีความเร็วสูงสุดถูกล็อกไว้ที่ 280 กิโลเมตร ชั่วโมง เพื่อความปลอดภัยขับเคลื่อน 4 ล้อ เต็มระบบพร้อมระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive ที่ปรับตามสภาพถนนได้แบบอัจฉริยะ เทคโนโลยีในรถคันนี้ก็ล้ำไม่แพ้ดีไซน์ Missile Mama 2026 มาพร้อมระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ 3 ซึ่งสามารถขับเองได้ในสภาพการจราจรที่หนาแน่น ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่สามารถจอดรถเข้าซองหรือขนานทางได้เองโดยไม่ต้องใช้มือจับพวงมาลัยเลย Missile Mama 2026 ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอย่างมาก ถุงลมนิรภัยรอบคันระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบตรวจจับจุดบอดและกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศาทำให้การขับขี่มั่นใจมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญรถรุ่นนี้ยังรองรับระบบเชื่อมต่อ 5G เพื่อการใช้งานอินเทอร์เน็ตและระบบนำทางที่แม่นยำแบบเรียลไทม์ และยังสามารถสั่งงานด้วยเสียงผ่านระบบ AI อัจฉริยะที่เรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับขี่และสามารถแนะนำเส้นทาง ร้านอาหารหรือแม้แต่เพลงที่เหมาะกับอารมณ์ของคุณได้ทันที สำหรับราคาคาดการณ์ของ Missile Mama 2026 ในตลาดประเทศไทยนั้นจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 3.5 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าอย่างยิ่งสำหรับรถยนต์ที่มาพร้อมเทคโนโลยีระดับสูงขนาดนี้ ใครที่กำลังมองหารถสปอร์ตหรูที่แรง เร็วและล้ำสมัย Missile Mama 2026 คือคำตอบ หลายเสียงจากนักทดสอบรถยนต์ชั้นนำทั่วโลกต่างยกย่องว่า Missile Mama 2026 เป็นรถที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการ ไม่ว่าจะเป็นในด้านนวัตกรรม การออกแบบและประสบการณ์ขับขี่ที่ไม่เหมือนใคร ใครที่อยากสัมผัสความแรงและความล้ำหน้าแบบเต็มพิกัด Missile Mama 2026 กำลังจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี 2026 และจะมีโชว์รูมจำหน่ายในประเทศไทยอย่างแน่นอน อย่าลืมกดติดตามช่อง The New 2025 Best Car in the World เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ล่าสุดเกี่ยวกับโลกของรถยนต์แห่งอนาคต แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ ต้องการให้ใส่เสียงพากย์แนะนำไหมครับ